เพื่อนครับพี่กบอยู่ที่สวนของเฮียโรจน์นะฮะแปลงนี้ก็ นะตอนนี้นี่ฮะเดี๋ยวพาชม ชมเยอะชมยอดนะฮะใบของแปลงของเฮียโรจน์นะคือ อ่า ตอนนี้ก็ฝนตกชุกมากเลย ตกทุกวันเลยเนี่ยเมื่อวานก็ตกหนักมากวันนี้ก็น่าจะมีมาอีก ตอนนี้ทุเรียนเนี่ยแตกใบแตกยอดมา เยอะมากๆเลย เนี่ยนะขยับขยับเข้าไปดูต้นต่อไปนะเข้าไปดู อ่า นี่ อ่าเนี่ยเข้า อ่าโอเค นี่ฮะ โอ้แขนงแบบคือใบสุดยอดมากนะยอดมาเนี่ยแบบนี้นะ อันนี้ก็ เป็น เขาเรียกว่า ผลพวงจากการที่เฮโรดเนี่ยใช้ตัวนั้นประกอบด้วยนะก็เรียกตัวเร่งราก ก็เลยทดลองใช้ทั้งแปลงเลยนะครับตัวเร่งรากที่เฮโรดใช้นะฮะก็คือต้นขนาดนี้ใช้ลูกนะลูกละต้นเลยนะ นะไปดูนะดูสินะครับ อ่า พี่กบพาพามาดูใกล้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ไปดูทางนู้นด้วยไปดู อ่าเดี๋ยวพี่กบพา ดูเรื่อยๆนะ มาดูเลยดูแขนง มันมาแบบนี้เลย เนี่ยเนี่ยเป็นต้นเลย แตกใบอ่อนเต็มไปหมดเลยเพื่อนนะพร้อมเสมอเป๊ะเลยนะครับเห็นไหมเสมอไหม
เสมอมากครับนะ
อืมเสมอมาก เดี๋ยวไปดูต้นนี้ต้นนี้เมื่อก่อนมีปัญหาเนี่ยต้นกลางเนี้ยมีปัญหาแบบ คือโทรมมากๆก็นอกจากใช้อาหารพืชจุลธาตุทางใบแล้วก็ใช้สารปรับปรุงดินนะครับใช้สารปรับปรุงดิน ใช้พวก ปุ๋ยที่ใช้ประจำก็คือสิบห้า ห้า ยี่สิบ นะแล้วก็เฮโร่ก็ใช้ตัวเนี้ยเอาตัวเร่งรากมากระทุ้งเข้าไปอีกนะเพื่อให้รากเดินดีเนี่ยดูเนี่ยต้นนี้เมื่อก่อนนะฮะเมื่อสามปีที่แล้วต้นนี้เป็นต้นที่ ตรงนี้เน่านะเมื่อก่อนนะจะตายเอานะครับแต่ตอนนี้ฟื้น ปีที่แล้วต้นนี้ได้ ได้ลูกอยู่ที่ประมาณ น่าจะสี่สิบ สี่สิบลูกขึ้นนะต้นนี้นะถือว่าดูครับเพื่อนๆครับ ดูยอดมาแบบนี้แขนงมาแบบนี้เลย นะ นี่ครับ แตกใบเต็มต้นเลยนะครับ นี่ โอ้โหนี่เนี่ย ถ้าเขาแตกแบบนี้คือรากเขาเดินดีนะฮะรากเขาเดินดีแล้วก็ เขา ปุ๋ยหรือหรือหรือการการที่ทางดินทางใบสมบูรณ์นะฮะการให้ธาตุอาหารทางดินทางทางใบสมบูรณ์มากๆแต่เสียอย่างเดียวตอนนี้ก็คือแสงจะน้อยเพราะว่าฝนมาทุกวันนะครับ เฮโร่บอกว่าตอนนี้ต้องระวังเรื่องเรื่องเพลี้ยนะครับต้องระวังเลยพวกนี้พวกเพลี้ยไฟพวกอะไรเงี้ย เนี่ยเพราะมาเต็มเลยเพื่อนๆอ่ะบีลอง ซูมนิดหนึ่งค่อยๆซูมนะ ดูเนี่ยดู เสมอมากเลย เนี่ยต้นนู้นเลย ดู คือใบมาดีมากๆเลย อืม โอ้โหต้นนั้นโดนโดนฟ้านะฟ้าลงนะเนี่ยต้นนี้ฟ้าลงแต่ไม่ตายนะเนี่ย เนี่ยเริ่มมีใบ โอ้ เนี่ยไปดูดูใกล้ๆเลยครับ ใบยังอยู่ อาการหนักมากสองต้นนี้ แต่ต้นแรกที่โดนเนี่ย ไปแล้ว แต่ต้นนี้ต้นข้างเคียง
อ๋อขาดครึ่งเลยเนี่ย
เออใช่ดูดิโอ้ยระวังอย่าอยู่ใกล้นะ
มันขาดครึ่งไปแล้ว
อันตราย เออ เนี่ยเดินชมเลยนะข้างในพาเพื่อนๆชม ไม่มีอะไรนะก็คือพาชมเอ่อสวน ของฮิโรจน์แต่ว่า สภาพ แบบนี้อากาศเป็นแบบนี้
อือหือต้นนี้
แล้วแตกยอดแบบนี้นะครับ
อือหือ
เนี่ยยอดเดินแบบนี้เลยดูสิ
คือแบบยอดมาโอ้โห
โอ้โหนี่แขนงมาเต็มเลยนะ เนี่ยฮะ
อือหือ
คือมันกำลังแบบ คือทุเรียนอายุเก้าปีเนาะแล้วมันมันไม่หยุดโตอ่ะพูดง่ายๆอ่ะมันยังโตเอาโตเอาเลยนะ คือ มันก็แตกมาที่แตกมาที่กิ่งนะเพราะว่าอะไรเพราะตัดยอดตัดข้าง
โอ้โห
เนี่ยเขาก็แตกมาที่กิ่งแตกมาที่เนี่ยดูเพื่อนเนี่ยดูที่ตรงนี้นะพูดถึงว่า เอ่อถ้า เขาได้ ธาตุอาหารที่สมบูรณ์เนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้นะครับดูดิฮะดูไปดูนู่นเนี่ย
โอ้โห ดูต้นนู้นครับอือหือ
<laughs> ดูดิฮะ
<laughs> อะ อะไรจะปานนั้น
มันแตกยอดมาแบบนี้เลยนะฮะเนี่ยดูดิ
<laughs> โอ้โห
นะ
อะไรจะปานนั้นครับเนี่ย
อืม เออเนี่ยดูดินะดูเสมอ
โอ้โห
ทุเรียนเนี่ยนะโอ้โห
คือแบบว่ามัน
<laughs> เอาแล้วขยับไปข้างในเลยปะ
<laughs> อื้อหือ
โอ้โหเนี่ย
คือมาทั้งแปลงอะครับ
เออมันมาพร้อมกันด้วยนะอืมไม่ใช่ว่าต่างคนต่างมานะ
อือหือ
นี่มาคนละทีสองทีไม่ใช่นะนี่มาพร้อมนะครับ คือ การ
คือมาอย่างนี้เลยครับ
อย่างนี้ง่ายนะฮะต่อไปนะฮะเรื่องของการควบคุมการให้ออกดอกก็เสมอนะฮะใบเสมอ
โอ้โห
นะนี่ผลจากการที่เขาโฉบสารมาต่อเนื่องสามปีแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในอีก นี่ฮะ เรานี่อยากให้ทุเรียนที่ปลูกในแตกยอดมาแบบนี้เลย
<laughs>
แตกยิ่งแตกนะยิ่งโตนะทุเรียนโดยเฉพาะทุเรียนเล็กอะ
โอ้โห อือหือครับดูนะครับ
อันนี้ เนี่ยดูสิฮะ
ชัดๆเลยครับ
เพื่อน
อือหือ
เนี่ย
คือมาแบบนี้เลย <chuckles>
คือ เขา อาหารเขาเยอะมากๆนะครับอาหารแบบ เยอะมากๆเขาแต่ง เขาแต่งกิ่งแต่งอะไรได้โป่งอยู่แล้วฮะแต่ว่าโอ้โห นะครับใบแตกมาขนาดนี้เลยครับ
คือทั้งสวนมันมาหมดเลยอะ
เออมาพร้อมด้วยเนาะ
มาพร้อมมากอะ
อือหือ
โอ้โหเราดูต้นนี้ อื้อหือ
เนี่ยดู
โอ้โห
<laughs> เนี่ยฮะ
แบบชัดมากครับ
คือระบบรากมันดีมากๆอ่ะอืมการหาอาหารการอะไรเนี่ย
อือหือ
อืมเขาก็ เขา เขาหาอาหารเก่งเขากินเก่งมาพูดง่าย เออ
ถ้าเป็นคนก็น้ำหนักประมาณร้อยกิโลได้ตอนนี้ครับ <chuckles>
ครับกินเก่งนะครับแล้วก็เอามา สะสมที่ใบนี่แหละมาสะสมที่ต้นเนี่ย เนี่ยดูแล้วก็ที่สำคัญก็คือทุกต้นเลยนะเสมอหมดเลย อันนี้ก็ถือว่าจริงๆอ่ะต้นมันอิสระต่อกันแล้วต่างคนต่างมีรากของใครของมันอ่ะแต่ทำไมมันมาพร้อมกันเลยนะ เออ ต้องแนวนอน
ครับ เดี๋ยวผมใช้หน้าตั้งดูต้นนี้ครับ
อ๋อ
ดูครับ
อ่าอ่า
มาตั้งแต่โคนยันยันยอดนะครับ <chuckles>
อ่าอ่า <laughs> โอ้ดูสิ ต้องระวังคือระวังเพลี้ย
เพลี้ยมานี่หือ
เพลี้ยไฟนะครับต้องระวังแต่ไม่มีนะเนี่ยไม่มีเลยฮะดูถือว่าเขาจัดการได้ดีเนี่ยไม่มีไม่มีเพลี้ยไฟ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ <laughs> พาชมประมาณนี้เนาะก็ฝากเพื่อนๆติดตามต่อไปนะครับ